เจ้าที่ที่บ้านอยากชี้นำทางเรื่องใดให้กับคุณนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอคำแนะนำจากพระพิฆเนศนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยเปิดนะคะ ตอนท้าย ขอ3ใบค่ะ เจ้าที่ที่บ้านคุณนะคะ อยากชี้นำทาง เรื่องใดให้กับคุณนะคะ ขอท่านเมตตาชี้ทางนะคะ ขอ3ใบค่ะ9ไม้เท้านะคะ แม่หมอขอเปิดก่อนนะ The Empress ค่ะ7ดาบค่ะ ใต้สำรับค่ะ5เหรียญนะคะ แล้วก็10ถ้วยนะคะ แล้วก็คิงถือถ้วยเนาะ5เหรียญมาเรื่องงานเรื่องงานนะคะ เรื่องการทำมาหากินในครอบครัวเลยเนาะ9ไม้เท้านี้ขึ้นมารู้สึกเหนื่อยนะ แต่รู้สึกเหนื่อย แต่คุณเห็นไหมมี The Empress ขึ้นมานะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในบ้านมีอยู่แล้ว ความสุขในบ้านมีอยู่แล้วนะแม่หมอดูนะคะ ความสุขในบ้านอาจจะไม่ใช่เรื่องการเงิน ก็ได้นะ เป็นการ เห็นอกเห็นใจกัน หรือ การความอุดมสมบูรณ์ในบ้านเรื่องกินเรื่องอยู่เนี่ยแม่หมอว่าคุณมีแน่นอนนะคะ ความสุขสบายคุณมีแน่นอน หรือบางท่านบางคนมีแน่นอนนะคะ แต่ภายในของคุณคิดเรื่องห้าเหรียญเนี่ยขึ้นมาจะเป็นเรื่องเงินก็ได้ หรือเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้นะคะ หรือเป็นความกดดันนะคะ บางเรื่องนะคะ ภายนอกด้วยซ้ำนะคะ ที่คนภายนอกด้วยซ้ำนะคะ ที่ กดดันเข้ามาเหมือนมีอิทธิพลกับคุณนะคะ ท่านก็อาจจะชี้นำคุณในการวางตัวนะคะ สิ่งไหนที่มัน ไม่ดีไม่เห็นงามด้วยนะคะ หรือปิดบังซ่อนเร้น หรือเรื่องไม่ดี เรื่องเลวร้าย เรื่องผิดกฎหมาย เรื่องผิดศีลธรรมนะคะ คุณควรจะ ปิดกั้นดีกว่าเนาะ อาจจะไม่ยุ่งเกี่ยว อาจจะไม่ไปวุ่นวายกับเขาก็ได้นะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเขาเอาภัยมาให้คุณนะ อันนี้แม่หมอ อันนี้คือหัวข้อคือ เจ้าที่ที่บ้านอยากชี้นำคุณเรื่องใดนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย ควรคู่กับความสุขความสบายของคุณอยู่แล้วนะ ก้าวไม้เท้านะคะ ยังไงทุกคนก็ต้องเจอนะคะ ความเหนื่อยของงานการทำงานของงานมันมีอยู่แล้ว แม่หมอก็เจอนะคะ อันนี้ก็เป็นความเตือนแล้วก็เหมือนให้กำลังใจสุดท้ายแล้ว10ถ้วยพวกคุณมีความสุขอยู่แล้วนะ10ถ้วยใต้สำรับนี่นะคะ ไม่ว่าเรื่องใดมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ The Empress มาแล้วนะ ท่านยังให้พรคุณอยู่ยังดูแลอยู่นะคะ ใต้สำรับ